สถานการณ์น้ำที่สะพานวัดใหม่อัมพรนะครับ หลังมูลนิธิสว่างแสงธรรมธรรมสถานนะครับ สะพานหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับตอนนี้สถานการณ์น้ำค่อนข้างสูงนะครับพี่น้องที่บ้านอยู่ริมฝั่งลำตะคองนะครับก็เก็บของขึ้นที่สูงด้วยนะครับสำหรับสถานการณ์น้ำในอำเภอสูงเนินตอนนี้น่าวิกฤตมากนะครับ ตำบลโคราชตำบลโคยางตำบลบุ่งขี้เหล็กนะครับเตรียมรับน้ำไว้เลยนะครับเพราะว่าน้ำจาก ตำบลเสมานะครับค่อนข้างสูงเลยนะครับตำบลเสมาบ้านแปดนนไฮบ้านแก่นนครแก่นเท้าหลุมปูนนะครับเหมือนแอร์ น้ำท่วมขั้นวิกฤตเลยนะครับตอนนี้มีมูลนิธิหลายมูลนิธิเลยมาช่วยสูงเนินเรานะครับไม่ว่าสว่างวิชาปากช่องนะครับมูลนิธิสว่างเมตตานครศรีมาแล้วก็เราเป็นตัวหลักนะครับมูลนิธิกู้ภัยสว่างแสงธรรมธรรมสถานนะครับโดยคุณสมเกียรติกิจกำจัดจรก็ส่งเจ้าหน้าที่มูลนิธินะครับ ไปช่วยพี่น้องบ้านแปะโนนไอแก่นเท้าแก่นนครนะครับแล้วก็มีมูลนิธิของคุณฝันดีฝันเด่นนะครับใจ ใจถึงใจหรือเปล่านะครับก็เป็นมูลนิธิที่มาช่วยเหลือชาวสูงเนินเรานะครับตอนนี้วิกฤตมากนะครับด้านในเป็นไงพี่ น้ำเยอะเลยเนาะ โอ้ท่านผู้ใหญ่นะครับตอนนี้ผู้ใหญ่มนพแสงอรุณนะครับ ตอนนี้ได้รับความเสียหายอะไรแล้วผู้ใหญ่ บ้านเรือนประชาชน
หลายสิบครัวเรือนนะครับ
ไอสายนู้นไม่ไม่มาเราเนาะสายเสมา ตอนนี้ทางนู้นวิกฤตเลยแค่หน้าอกเลยตอนนี้
แก่นข้าวท่วมแล้วต้องใช้เรือช่วย
ผมไปดูมาเมื่อกี้เนี่ยโอ้น้ำเชี่ยวมาก โอ้น้ำขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผู้ใหญ่
นะ
น้ำขึ้นตอนไหนครับเนี่ย
ประมาณตีหนึ่งตีสองครับ
โอ้น้ำจากลำตะคองใช่ไหมโอ้นี่สว่างเยอะเลยเนาะ
ทางน้ำป่า
ท่านผู้ใหญ่มานพแสงอรุณนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านตะคองหลงนะครับก็มาดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนตะคองหลงอำเภอสูงเนินนะครับเมื่อกี้เราไป เสมามานะครับสว่างมันเยอะเนาะแต่น้ำมันค่อนข้างแรงมาค่อนข้างลำบากนะครับ แอดมินก็เดินไปไม่ได้หรอกครับตอนนี้น้ำก็เอ่อขึ้นจะพื้น ของวัดใหม่อัมพรนะครับวันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
แรง
มาเร็วน้ำมาเร็วเนาะ ทางทางนู้นเยอะไหมทางมะเกลือผู้ใหญ่
เยอะเยอะ
เยอะเหมือนกัน
มันจะลงมาอีกเพราะว่ามันเป็นประมาณน้ำฝนมันตกเยอะ
น้ำเขาเรียกน้ำป่าไหลหลากเนาะ มันค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงเนาะ
และน้ำที่สะสมอยู่ที่อื่นก็จะไหลลงมานี่อีก
เพราะว่าลำตะคองมันก็เก้าสิบกว่าแล้วเนาะเต็มแล้วเขาปล่อยมาแล้ว ครับท่านผู้ใหญ่มานพแสงอรุณก็มาดูแลลูกบ้านนะครับ สถานการณ์น้ำไม่ปกติแล้วครับตอนนี้น้ำป่าไหลหลากนะครับ ค่อนข้างแรงเดินได้ไหมพี่เดินได้ไหม แคมป์คนงานนะครับแคมป์คนงานก่อสร้างด้านในนะครับแคมป์นี้ไม่ได้มีโควิดนะครับ เป็นแคมป์นู้นแคมป์แคมป์ทางโรงพักครับ อันนี้จอดรถไว้ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเขาจะเดินมาแล้วจะหายไปตรงไหนอ๋อเดินไต่สะพาน อันนี้ผู้ชำนาญใช่ไหมเนี่ย อ๋อผู้ชำนาญครับผู้ชำนาญจะไต่ราวสะพานมา
ตื่นเต้นดีป่ะ
โอ้ครับชำนาญครับ เอาละครับเรามาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้เรามีช็อตลุ้น ถ้าหายไปผู้ใหญ่ก็ไม่มีเสื้อชูชีพแล้วครับ ตอนนี้ก็ต้องโดดตามกันนะครับเนี่ย ช็อตเด็ดนะครับสูงเนินบ้านฉันครับ นี่ อย่าลอกเลียนแบบนะครับ ต้องชำนาญเท่านั้นนะครับ นี่แสดงว่าเดินบ่อยนะครับ เป็นไงข้างในพี่ หนักใช่ไหม
รอบสามเข้าปีกายแล้วพี่
เนี่ยเท่าพิการแล้วเนาะโอ้เราครับมาอยู่ที่ ตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับขอบคุณผู้ใหญ่มนพแสงอรุณนะครับ แล้วก็คุณพี่นี่ก็เป็นกำลังใจสู้ๆนะครับ ก็ลุยน้ำมาครับครับผมสูงเนินบ้านฉันครับ